สวัสดีครับ ผมชื่อนายหัจธานักสิงห์ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาพิษณุโลกครับ ศึกษาในแผนกวิชาคอมพิวเตอร์กราฟิกครับ ตอนนี้ศึกษาอยู่ระดับปวสหนึ่ง และกำลังศึกษาในรายวิชาวิดีโอคอนเทนต์ครับ ที่มาเรียนสาขานี้เพราะว่ามีความชอบส่วนตัวครับ ชอบในการถ่ายรูป ชอบในการทำหนัง ชอบในการออกแบบดีไซน์ต่างๆนะครับ ความภาคภูมิใจที่ได้มาเรียนสาขานี้ก็คือ ได้ทำหนังเข้าไปส่งประกวด ถ่ายรูปส่งประกวด รู้จัก กล้องรุ่นต่างๆ รู้จักเลนส์ รู้จักโปรแกรมในการตกแต่งภาพ รู้จักโปรแกรมในการตัดต่อวิดีโอและอื่นๆนะครับ หลังจากที่เรียนจบแล้ว ก็จะไปเปิดร้านของตัวเอง อย่างเช่นรับถ่ายภาพ ตัดต่อวิดีโอ ทำโฆษณา ทำโปสเตอร์ ทำไวนิล ฝากถึงรุ่นน้องนะครับ ที่เรียนอยู่ อย่าท้อครับ สาขาวิชานี้ มันทำอะไรได้หลายอย่างครับ อย่าท้อ ขอบคุณครับ